เอาขึ้นมา
สวัสดีครับคลิปที่ 5 ของวันนี้นะครับ
มาน่ะ
ก็สีข้าวเสร็จครับผม บรรยากาศครับ นี่หลังสีข้าวก็
บ่สี
มันกัดคนคักอะอยู่พุ่น เขาว่ามันมีอะไรสีมัน
กันนั่นที่
ขาวๆครับ ขาวๆ น้ำขาว
ๆ เป็นแต่ขันย่างเวียนนี่มันผูกไว้
ผูกเนาะ
ผูกเลย ผูกเลยนี่
ผูกได้นี่ บ่ได้ปล่อยได้
ไปย่างไปบ้านเขา มาผูกดอก
แต่ว่าพ่อใหญ่เห็นด้วยอยู่ เพราะว่ามันมีหมา
ก็มากินข้าวกันนะครับ
เคยบอกว่ามันสิเลี้ยงไก่ มันสิเหลือสืบทอด มึงบ่มานอนเฝ้า
ช้อน
ก็จนเว้ากันต่ออันนี้ เพิ่นเอามากินด้วยกัน บอกมันอยู่ แต่ก็มีคือกัน เพราะว่าเฮาสัตว์เฮาเลี้ยงมันอยู่ทง มันเข้ากันเนาะ
มันหลายอยู่ทาง
ตัว
กลางคืนนี่ปล่อยเลย สี กลางคืนปล่อยเลย
โอ้ย ปล่อยไปมันก็นำมาเลย มันจริงๆ นี่อีห่าน
มันมาบ้าน
มันติดไปยังสี
มันบ่ติดผู้อื่น
มาแม่ให้ว่าผู้อื่น
มาแม่ เฮาไปยังมาสอบไปปล่อย
นี่ครับ
เต้นกอดห้อง มึงเนาะมา
มันเป็นเจ้าของโว้ย กูย่านอยู่แล้ว เพียงแต่กูไปแม่นอีกระบาด
ซอยจุก็มีครับ
กูไปต้องมีเจ้าของ
ลาบดิบ ลาบเลือด
ยายพันธุ์มา พยายามขึ้น
เนื้อนะครับ เนื้อวัว
กับแม่มันเนี่ย แม่มัน
แปะซะปลาช่อนนะครับ
ขึ้นมาว่า
ที่จริงพ่อใหญ่มักหมาดุที่อยู่ทง
ใกล้สิอิ่มแล้วที่นั่นที่นี่เนาะ
อยู่บ้านอย่าให้มี
ปลาดุกมันบ่อันนี้เขาปลาดุกมา ที่มันบ่
อย่างก่อน เป็นอย่างก่อน
มันสิจางท่าน
ฮะ
จาง
จางอันนี้ จางอันนี้
จะกินไปใหม่ก็ทาน
เกีย
ไอ้ก้อนกะไร เดี๋ยวมองมาถ่ายเอากัน
หาจะบอกจ้างเขาดอกนี่ยูทูบผล
เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของในยูทูบ
ดีแล้ว เอาไม่หันน่ะ อย่าเอามันหนี อย่าขามัน
ไว้ลำบาก มึงไม่ทำได้สิ ว่า โอ้ย เอาขึ้นรถมาเลย เพิ่นเฒ่าก็ผูกสวยเลยเนาะ เอาขึ้นมา มันก็มาติด
หน้าบ้านดูดีกว่า
บ่ติดผู้อื่นได้หวาน ติดผู้เดียวนี่
พอเฮามันอยู่ตรง ปูนบ่คนมันเด้ บ่เอาแนวหยังให้มันกินเนาะ
น้อย
พยายามเนี่ย
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาชมบรรยากาศครับ
มันดึงเลยก็
สีข้าวเสร็จ
ไปมา มันแล่นใส่รถ แล่นมาหา
กินข้าวกัน
บักแท็กมาก่อนดูสิ
เออ เบียร์ไปสี่ขวด เบียร์เอามา
มันเสียหายเลย
แสดงว่าไปก็กินเปลี่ยนไปไหน
เบียร์ลัง
นี่นั่นนะ
ซื้ออย่างไร
ไปลาบเป็ด
อีนุ่น อีนุ่น
อีขวดซื้ออย่าง
อีนุ่นก็ดอกนะ
นี่นะนี่พูดเสีย
เนี่ยที่จอมดำมันมอง
โอ้ย คนจ้างให้มันเด่นยาไว้เนาะ กูจักอยู่
เอาแต่กินเลี้ยงอยู่มัธยม
ฮะ
มือหนึ่งอำไว้ ขึ้นเขา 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 โตก็ดอจังเอา
มันบ่เรียนหรอกอีหนูมันน้อยเนาะ
ถามมา
คนน้อยแต่เก่า
นี่มันต้มแล้วท่านมา มันลมยังไม่ได้ทำไง
ง่ายเลย
ต้มไหม
ง่ายเลยดิ
มาห่างกู
เป็ดที่ร้อยเนาะตัว
ไข่แน่กินก็เป็นอย่างนี้
โอ้แต่จุดว่าพลังพลังมาคนงามเลย
ใช่เนี่ยทุกคน กูรู้ว่าเงี้ยว่าอีกว่าอีกมันเฮ้ย
แล้วแบ่งผักสลัดมากกันนะจ๊ะ
ผมเอามาลาพี่ไปรถ
อยากกินกูมองให้ตุนเหมือนกัน
เอาไปเที่ยงแล้ว
เบิดเหรอ
ไปแห้ง
ตะโกนมันนั่นเนาะ
เบิด
กูกินมันกับพุกหนึ่งหุ่นห้า
บางงาเอาไปเที่ยงแล้วมึงกินเบิดไรหรอ
มาอยู่
ยัง
ก็แสบหมดเออมันใส่สาร
จับมือเก่ากูมักจะตางนั่นแหละ
มันหวานกระจาง ต่าง
น้ำเช้ากูแบบว่า
อีหยังก่อน
เฮ้ยกูแห้งไว้
นรถนี่เราวันเนี่ย
ไปถึงนะ
มื้อมากไปกินแน่นอน
กินเดี๋ยวให้ถูกมากเลย
สูงขึ้น
ยังไงไง
ยังไงน่ะ
บ้านไหนง่ายอยู่
โว้ย
หงายตัว
จังเขาบอก
ดูมัน
มาหาเพื่อเบื่อ
เรือย่อไปใกล้ เรือนก็พ่อใหญ่พร้อม
รีบมันรีบ
เราแดงกับเบียร์เนี่ยนะ
ไง
ย่างไก่บ่นบ่เสียดาย
โดด ลิ้น
ขวดขึ้นมาแน่ก็ดี
ลิ้นเท่าไหนก็กินเท่านั้นนะ
กวดอันบ่เบิดบ่เอามานะท่าน
นี่แหละอันนี้แหละขวดบดนี่ขวดมาอยู่นี่
เจ้าเสียงหัวเสียโอ้ย้อนเขาจนนิดจนเหนื่อยเหี้ยแตกเหี้ยแตกบ่กินเอาบ่เจ็บนะ
เอาผมซื้อไปขวดเดียวเดี๋ยวอันนี้ขวด
อีจันก็เอาไปขวดนึง
นี่
กินมาเลย
โอ้ยน้ำสาเกน้ำสาเกครับสาเก
ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้กินตัวนี้วัน
เลี้ยงหมูเจ้า
ไม่ใช่ไม่แม่บอแมนเรา
เพื่อเขาข่อยนี่นะการพังนั้นข่อยเศร้าได้อยู่ข่อยดาบแล้ว แต่เจิ้นตีข่อยก็พ่อแย่งแล้ว
อยากเรียน
ข่อยพอใจแล้วข่อยเสียลูกเสียหลานข่อยอยู่
เออ
เจิ้นบาทนี้ข่อยเศร้ามาแตะพุ่นเอาข่อยจำรถ4,000เอออันนี้เจิ้นพาไปเอาเงิน
นี่ตัวโน่อยู่รถไฟ
โอ้ยข่าวข่อยก็เสียมันเดี๋ยว
ไม่ส่ง
มันบ่ติดแบบนี้ไม่เกี่ยว
มาติด
มันเมินหน่อยหน่อยอยู่เด้นี่
มันบ่
เอออยู่คนได้
จริงแล้ว
มันหอนมันหอน
บ่แม่น
จ้างเลยตอนเป็นแม่เลยผม
มันเป็นจังซี่รถ
จ้างโอ้ย
ขนาดเอาอันขี้เขากลับไปหอดแต่ไม่จริงมันเป็นหอดมันเองสิยันไงเนาะ
คนหนามันยังมาตรฐาน
จ้างไปเห็นแล้ว
ว่าแม่นคนโม่เสียกูเลย
บ่รถมันตั้งเป็น
ยันอยู่นี่ล่ะ
บ้านก็ยันคือกัน
เฮ้ยก็ยันกัน
ไปดูแล้วแล้วก็นี่
เออมันเป็นรู้เราไม่มีเกี่ยว
จ้างไปเห็นมันหันซื้อมาเปลี่ยนพร้อมอีก
ซื้อขั้นใหม่หรอลุง
มาหอมปัก
อยู่ลงหวยซื้อขั้นใหม่หรอ
ซื้อกูซื้ออีกแล้ว
กินเนี่ยบ่ได้ใส่
เอามันเป็นอะไร
ซื้อข่อยซะ
มันบ่มี
ผมบ่ขายได้หรอก
มันอยู่หน้า
ขั้นจำรู้นะ เจิ้นว่าเบิ่งว่านี่ เบิ่งมันย้ายไหม เพราะยังอีก 4 วันเนี่ย
เดี๋ยวสองล้านเท่ากินเขานี่
เล่นคักคนต่อตะกี้ว่านี่เศร้าแล้ว เกี่ยวอยู่วันข่อยแล้วเดี๋ยวว่าเป็นดอกเอี้ยนี่
เบื่อกัน
เบื่อ
เออ
เด่นเขาย่ำเด่น
เขาบ่เล่น
แต่ว่าบ่กินไก่ของพี่
ผมว่าเศร้าอย่างเดียว ตะไคร้รำมีอย่างเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวให้โง่ต้องมีย่ำเด่นเขาให้โง่
ไฟดำนี่
รำมีอย่างเดียวสำหรับข่อย
น้ำปี เอาว่าน้ำปี
น้ำปีบ่ เอาแต่ลำ
น้ำปือ
โอ้ย กูมีโทรศัพท์ก็ย้อนจังซี่แหละ สีกูนายอยู่
นายน้ำปือ
มื้อนั้นเนาะ โตโทรไปมื้อนั้นนี่ มื้อกู
เขาคนเคยเล่น เล่นเขาอย่าง
ห้าวโทรมาว่านี่
โอ้ย เคยเข้าคุกกับเข้าคุกคือเก่า
แม่น
เคยเข้ารีสอร์ทกับเข้ารีสอร์ทคือเก่า
เคยเข้าสร้าง เข้าสร้าง
บ่หนีไปไสบ่ได้
โทรมาให้เขาเสียน้องงัวก็ว่าไงเนาะ
แต่ว่าบ่เล่นเนาะ เล่นเขาคนเคยเล่นน่ะ
เคยเข้าเด้อ
มันต้องมียามเล่น
มีหรอก
เดี๋ยวช่วยปลูก เดี๋ยวช่วยปลูกอ้อยนะ
มันบ่ถือ
เนี่ย
ปลูกอ้อย
อาจจะ แต่ว่าสิบ่คือเก่านะ
ปลูกอ้อย
โอ้ย แล้ว
ความหมาย
ปลูกคืนก็ได้
ทำใจในตัวของนี่
เหมาเลย
ทำใจอยู่
จะให้เหมาเลย
พี่น้องก็เป็นแนว ยืมหลานก็เป็นหลานนะเงิน
บิ่งนา แปลงนาติดต้นตาลน่ะ ประมาณไร่กว่า
ก็เดี๋ยวต้อง
ไปหาปลูกต้อง มีว่า
ปลูกคืนเด้อ ปลูกคืนเด้อ จะได้ไม่ร้อน
เพราะข่อยบ่ชอบผม
กลางวันร้อนเนาะ
ใส่ข่อยน่ะ
ปลูกกลางคืนเดี๋ยว
ยังเรียน
แล้วมอไซค์
งานยามคืนมีหลาย
200,000 ติ โอ้ย หลับนะ
เดี๋ยวไปซื้อท่อนพันธุ์มา
หลับว่ากินลูกกับเมีย
เดี๋ยวไปซื้อท่อนพันธุ์ ให้ตัดให้
เสียทำนั่นทำนี่ กูซื้อนั่นนี่
เอารถไถมาไถเบิก
เสียไปแล้วแต่กินน้ำก้น คนเด่นนี่ อยู่นี่
พี่ออน
เห็นตัวของ
น้ำจิ้มปลามันเนี่ย
เบนพูน
จิ้มปลา หมดนะ หมดนะ
เฮ็ดไหนเพิ่นจัง
ยัง
จ้า ปลาสองตัวแม่
เอาเลี้ยง
ฮะ โอ้ นี่
ไป
จิ้มมันเบิด ว่า
ได้เนาะ
เผ็ด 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 เข้มนะ ยังบ่เปลี่ยน
บ่เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด
พ่อใหญ่บ้านเนี่ย
รถเบาๆก็ได้
ไม่เว้ย
จะว่ามันอย่าเริ่มขึ้นเขานะ
สาเก สาเก
นั่น
สาเกหมดแล้ว
ที่ขายสิให้สีขึ้น โอ้ย มีแต่คนเมาเนาะ หัวนายกัน หัวซับหัวขนเลย
เอา เดี๋ยวนั้นก็ไปเกี่ยว
สามคนบ่
สามคน ก็บอกว่า
นี่แม่ยายครับ นี่แม่ยาย
วันจะได้
ได้ยังไปแล้วบุญเนาะ
นี่ป้าตานะครับ
เนี่ย
นี่น้องๆ
มีปัญหากัน
เอากัน
หาไปก็บ่มาเลยก็มามาไปวัน
เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วเฝ้า โอ้ยงานเฮ็ดคือ
บังบึงบัง
จูพี่น้องเจ้าคือกิน
ให้ชมบรรยากาศครับ
เจ้าคือบ่จุ
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ หลังสีข้าวมา
จูมีอยู่
มารวมตัวกันแล้วก็มากินข้าวนะครับ
ท่านจะ
ไปแล้วสิไป
นั่นบอกขึ้น
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
โอ้ย
เจ้าเบียร์เท่านั้นอยู่หั่น
นี่ครับ
อาหารหมานี่หลายครั้งเด้อ
มาต่อ
นอนวังแล้วนะ
แปลงนี่เจอมาก
ผมก็นอนจริงเลย
บ่แสบมันบ่ไป
ข่อยว่าเจ้าขี่รถมาก้นข่อย
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ยันกัน